ถึงตรงนี้อาจพูดได้ว่าโปรเจกต์ซุปเปอร์ลีกใกล้จบเต็มทีแล้วครับ การทยอยถอนตัวของบรรดาบิ๊กซิกจากค่ายพรีเมียร์ลีกเกิดขึ้นหลังบุคคลทรงอิทธิพลในวงการ ผู้นำระดับประเทศ โดยเฉพาะกลุ่มแฟนบอลที่ออกมาประท้วงกันอย่างหนักหน่วง นอกจากกระแสต่อต้านที่ถาโถมทุกทิศทางแล้ว ความน่าเหลือเชื่ออีกอย่างคือเมื่อย้อนกลับไปไทม์ไลน์ช่วงแรกๆ เหล่านักเตะผู้จัดการทีมและสตาฟของทุกสโมสร ไม่มีใครล่วงรู้เรื่องนี้ด้วยซ้ำทุกคนแทบจะทราบข่าวพร้อมๆกับแฟนบอลนี่แหละ ทั้งหมดจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมนักเตะหลายคนไม่เว้นแม้แต่ผู้เล่นในสังกัดที่ร่วมก่อตั้งซุปเปอร์ลีกทั้ง หก ทีม ถึงไม่โอเคกับสิ่งที่เกิดขึ้นเอามากๆ บรูโน่ เฟอร์นันเดส และมาคัส แรชฟอร์ด คือ สอง ผู้เล่นจากค่ายยูไนเต็ดที่แสดงตัวออกมาคัดค้านการก่อตั้งซุปเปอร์ลีก เจมส์ มิลเนอร์ ตัวแทนจากลิเวอร์พูลเป็นอีกคนที่ไม่เห็นด้วยกับโปรเจกต์ใหม่ ทุกอย่างดูสับสน วุ่นวายและไม่มีใครได้ทันตั้งตัว ถึงจุดนี้หากตัดมิติเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยออกไป นี่คือสิ่งแปลกใหม่ที่วงการลูกหนังไม่เคยพบเห็นมาก่อนครับ หากซุปเปอร์ลีกเกิดขึ้นจริงเราไม่อาจรู้ได้ว่าโลกฟุตบอลจะเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหน มันจึงไม่แปลกที่นักเตะจะออกอาการระส่ำระสายอย่างที่เห็น ท่ามกลางช่วงเวลาสุดคับขัน ตรงนี้แหละที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมลิเวอร์พูลตัดสินใจส่งสารไปยังเหล่ากัปตันของทุกสโมสรในพรีเมียร์ลีกเพื่อทำการขอประชุมฉุกเฉินเร่งด่วนถึงประเด็นสุดร้อนแรงทั้งหมด ตอนแรกคาดกันว่าการประชุมเหล่ากัปตันจะตั้งโต๊ะเปิดฉากกันในวันรุ่งขึ้น แต่โดยสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ต้องรอดูอีกทีว่าเฮนโดและกัปตันอีก สิบเก้า ทีมจะ take action แบบไหน ถึงตรงนี้หลายคนอาจตั้งคำถามว่าการประชุมกัปตันมันจะสร้างเอฟเฟกต์ขนาดนั้นเชียวหรือ อย่าลืมว่าทุกครั้งที่เกิดวิกฤต การออกมา call out ของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง เป็นสิ่งที่ควรทำครับ คือสุดท้ายต่อให้ไม่เกิดแรงกระเพื่อมใดๆ ก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย ส่วนการประชุมระหว่างกัปตัน พวกเขาถือเป็นตัวแทนนักเตะทั้ง ยี่สิบ สโมสร หากเสียงส่วนใหญ่คิดเห็นไปในทิศทางเดียวกัน นี่จะถือเป็นการรวมกลุ่มเพื่อแสดงอุดมการณ์อย่างแข็งแกร่ง พลังที่เกิดขึ้นย่อมมีน้ำหนักกว่านักเตะออกมาเรียกร้องทีละคนสองคนแน่ๆ โดยนอกจากจะเป็นหัวเรือใหญ่ในการประชุมฉุกเฉินเร่งด่วนแล้ว เฮนเดอร์สันยังประกาศจุดยืนส่วนตัวถึงโปรเจกต์ซุปเปอร์ลีกว่าเราไม่ชอบและเราไม่ต้องการให้มันเกิดขึ้น ไม่รู้ว่ามีส่วนมากน้อยแค่ไหน แต่สองชั่วโมงให้หลัง สโมสรลิเวอร์พูลตัดสินใจยุติและถอนตัวออกจากซุปเปอร์ลีกในท้ายที่สุด สำหรับจอร์แดนเฮนเดอร์สัน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาอาสาเป็นตัวเปิด ย้อนกลับไปเดือนเมษายนปีก่อน เฮนโดเคยเป็นตัวตั้งตัวตีในแคมเปญระดมทุนช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์เนื่องจากวิกฤตโควิดมาแล้ว ความเคลื่อนไหวที่สามารถประสานรวมกัปตัน สิบเก้า ทีมได้ทั้งสองครั้ง ส่งให้ภาพลักษณ์ของเฮนเดอร์สันกลายเป็นนักเตะที่มีอิทธิพลและบารมีในหมู่นักฟุตบอลไม่น้อยครับ หากพูดถึงภาวะผู้นำบนสังเวียนลูกหนัง แน่นอนว่าช่วงเวลาตลอดหลายปีมานี้ เราไม่มีอะไรต้องพิสูจน์ผู้ชายคนนี้อีกแล้ว ทว่าความพิเศษที่เฮนโดมีเหนือกว่านั้น ความพิเศษที่เป็นมากกว่าการสวมปลอกแขนเดินนำเพื่อนร่วมทีม ความพิเศษที่ไม่ใช่แค่ตะโกนสั่งการทุกคนในฐานะกัปตัน หากแต่ความพิเศษที่เรากำลังพูดถึง คือบทบาทผู้นำในยามคับขัน ไม่ว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นในสนามหรือนอกสังเวียนก็ตาม ก่อนจากกันไปตอนนี้ผมมีchannel ใหม่อย่าง The Moment ฟุตบอลชั่วขณะหนึ่งมาฝากเพื่อนๆอีกช่อง ถ้าชอบอย่าลืมเข้าไป Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ผมจะวางลิงก์ช่องใหม่ไว้ใต้คลิปนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ